ต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของมาตราชั่งกันบ้างนะคะ ซึ่งคำว่ากิโลกรัมนะคะในภาษาจีนค่ะ เราจะเรียกว่ากงจิน กงจินนะคะ ก็คือกิโลกรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นครึ่งกิโลค่ะ ครึ่งกิโลนะคะ เราจะเรียกว่าอี้กงจิน อี้กงจินนะคะ ก็คือครึ่งกิโลค่ะ อีกสักทีหนึ่งนะคะ อ่านตามเหล่าชื่ออย่างช้าๆนะคะ ก็คือกิโลกรัมนะคะ เราจะเรียกว่ากงจิน กงจินนะคะ ก็คือกิโลกรัมค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นครึ่งกิโลนะคะ เราจะเรียกว่าอี้กงจิน อี้กงจินนะคะ ก็คือครึ่งกิโลนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น1กิโลกรัมเนี่ยนะคะ เราจะพูดว่าเหลี่ยงกงจิน เหลี่ยงกงจินนะคะ ก็คือ1กิโลกรัมค่ะ เหลี่ยงกงจิน เหลี่ยงกงจินนะคะ ก็คือ1กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น1กิโลครึ่งนะคะ1กิโลครึ่งเนี่ย เราก็จะสามารถพูดได้ว่า三公斤三公斤ก็คือ1กิโลครึ่งนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาทบทวนด้วยกันช้าๆอีกสักรอบหนึ่งนะคะ คำว่ากิโลกรัมนะคะ เราจะพูดว่ากงจิน กงจินนะคะ ก็คือกิโลกรัมค่ะ ส่วนคำว่าครึ่งกิโลนะคะ เราจะพูดว่าอี้กงจิน อี้กงจินนะคะ ก็คือครึ่งกิโลค่ะ ในส่วนของ1กิโลกรัมนะคะ1กิโลกรัม เราสามารถพูดได้ว่าเหลี่ยงกงจิน เหลี่ยงกงจินนะคะ ก็คือ1กิโลกรัมค่ะ และสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็น1กิโลครึ่งเนี่ย เราจะสามารถพูดได้ว่า三公斤三公斤นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของบทสนทนาระหว่างลูกค้ากับพ่อค้ากันบ้างค่ะ ซึ่งเรามาดูในประโยคแรกนะคะ ก็คือประโยคที่มีพื้นหลังสีเขียวนะคะ กู้เคอ กู้เคอนะคะ ก็คือลูกค้าค่ะ กู้เคอ กู้เคอนะคะ ก็คือลูกค้านั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาเขาจะถามค่ะ เขาก็จะถามนะคะว่าอย่างยกตัวอย่างในรูปนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแตงโมใช่ไหมคะ แตงโมนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ แตงโมก็คือซีกวา ซีกวานะคะ ก็คือแตงโมค่ะ ทีนี้เขาต้องการจะถามว่าราคาครึ่งกิโลเท่าไหร่นะคะ ครึ่งกิโลเท่าไหร่เนี่ยนะคะ เขาจะพูดว่า西瓜多少钱一斤西瓜多少钱一斤นะคะก็คือแตงโมครึ่งกิโลเนี้ยเท่าไหร่นะคะ ลองอีกสักครั้งค่ะ ตรงจุดจุดจุดนี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนผลไม้ เปลี่ยนชื่อผลไม้นะคะ มาใส่ได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราชื่อขอยกตัวอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากรูปนะคะก็คือจะเป็นรูป แตงโมนะคะ เราจะพูดว่า西瓜多少钱一斤西瓜多少钱一斤นะคะ ก็คือแตงโมครึ่งกิโลเท่าไหร่นะคะ西瓜ตัวนี้นะคะก็คือแปลว่าแตงโมค่ะ ส่วนคำว่า多少钱多少钱นะคะ ก็คือแปลว่าราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ส่วนที่เราเรียนมาแล้วนะคะก็คือ一斤一斤ก็คือครึ่งกิโลนั่นเองค่ะ และในส่วนของพ่อค้าด้านล่างนะคะ ที่เป็นพื้นสีขาวนะคะเหลาป่านเหลาป่านนะคะ ก็คือพ่อค้านั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองพูดนะคะ อี้จิน อี้จินนะคะ ก็คือครึ่งกิโล ทีนี้เราก็จะใส่ไปนะคะว่าเป็นเงินอยู่กี่บาทนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยคำว่าบาทค่ะ ซึ่งคำว่าบาทนะคะ ในภาษาจีนนะคะ เงินบาทไทยเนี่ย เราจะเรียกว่าไถ่จู้ ไถ่จู้นะคะ ก็คือเงินบาทไทยนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะยกตัวอย่างอาจจะเป็นง่ายๆเลยก็คือ 20 นะคะ ที่เราได้เรียนตัวเลขกันไปนะคะ 20 เนี่ยเราจะเรียกว่า二十二十นะคะ เราจะลองเริ่มใหม่อย่างช้าๆอีกสักทีหนึ่งนะคะ ก็คือ一斤二十泰铢一斤二十泰铢นะคะ ก็คือครึ่งกิโล 20 บาทนะคะ ครึ่งกิโล 20 บาทนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งตกใจกันไปนะคะ ว่ารู้สึกยากนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่าง ในหน้าถัดไปก่อนนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูตัวอย่างนี้กันค่ะ กู้เคอนะคะ กู้เคอเนี่ยก็คือลูกค้าค่ะ ทีนี้เราต้องการจะถามว่าทุเรียนครึ่งกิโลนะคะ ราคาเท่าไหร่ ทุเรียนครึ่งกิโลนะคะ ราคาเท่าไหร่ เราก็จะใส่ชื่อผลไม้ลงไปก่อนนะคะ ก็คือหลิวเหลียน หลิวเหลียนนะคะ ก็คือทุเรียนนั่นเองนะ ส่วนที่เราชื่อบอกไปนะคะ ตัวเฉาเฉียน ตัวเฉาเฉียนนะคะ ก็คือราคาเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เราก็จะต่อด้วยมาตราชั่งก็คืออี้จิน อี้จินนะคะ ก็คือครึ่งกิโลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองอ่านตามเราชื่ออย่างช้าๆไปพร้อมๆกันค่ะ หลิวเหลียน 多少钱一斤榴莲多少钱一斤นะคะ ก็คือทุเรียนครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่นะคะ อีกสักทีอย่างช้าๆนะคะ 榴莲多少钱一斤榴莲多少钱一斤นะคะก็คือทุเรียนครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่นั่นเองนะคะในส่วนของพ่อค้าค่ะพ่อค้าเนี่ยนะคะก็คือเหลาป่านเหลาป่านนะคะก็คือพ่อค้าค่ะทีนี้เนี่ยเราก็จะบอกว่าอี้จินนะคะอี้จินก็คือครึ่งกิโลนะคะเลี่ยวสือเลี่ยวสือก็คือ60นะ60ที่เราได้เรียนไปนะก็คือตัวเลขที่เราได้เรียนไปในตอนที่แล้วนะคะไทจูไทจูนะคะก็คือเงินบาทไทยนั่นเองนะคะทีนี้เราจะลองรวมประโยคค่ะก็คือ一斤60泰铢一斤60泰铢นะคะก็คือครึ่งกิโล60บาทนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาทบทวนอ่านไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆดีกว่าค่ะลูกค้านะคะพูดว่ากู้เคอเนี่ยนะคะพูดว่า榴莲多少钱一斤榴莲多少钱一斤ทุเรียนครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่นะคะทีนี้เหลาป่านค่ะเหลาป่านที่เป็นพ่อค้านะคะเขาก็จะตอบว่า一斤60泰铢一斤60泰铢นะคะก็คือครึ่งกิโล60บาทนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะตัวอย่างนี้นะคะกู้เคอนะคะก็คือลูกค้านะคะทีนี้ลูกค้าค่ะต้องการที่จะพูดว่าฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโลนะคะฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโลค่ะเราได้เรียนไปแล้วนะคะคำว่าผูเถานะคะผูเถาเนี่ยแปลว่าองุ่นค่ะทีนี้นะหวอเราก็ได้เรียนไปแล้วเนาะหวอแปลว่าฉันนะคะย่าแปลว่าต้องการนะคะทีนี้เราชื่อลองมารวมประโยคค่ะก็คือ我要葡萄我要葡萄นะคะก็คือฉันต้องการองุ่นนั่นเองนะคะทีนี้เราชื่อก็จะใส่มาตรวัดนะคะไปด้านหลังนะคะมาตรวัดตราชั่งนะคะว่าต้องการเท่าไหร่ก็คือ我要葡萄一斤我要葡萄一斤นะคะก็คือฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโลนั่นเองต่อไปนะคะเรามาดูในส่วนของแอปเปิลกันบ้างค่ะซึ่งแอปเปิลนะคะในภาษาจีนนะคะเราจะพูดว่า苹果苹果นะคะก็คือแอปเปิลค่ะทีนี้เหลียงจิ้นเหลียงจิ้นนะคะก็คือแปลว่า1กิโลที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะก็คือ1กิโลนะทีนี้เราลองมาพูดรวมกันค่ะก็คือ苹果两斤苹果两斤นะคะก็คือแอปเปิล1กิโลนั่นเองนะคะทีนี้เราลองพูดตั้งแต่ฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโลมาจนถึงแอปเปิล1กิโลดีกว่าค่ะ我要葡萄一斤ฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโล我要葡萄一斤ฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโล苹果两斤苹果两斤แอปเปิ้ล1กิโล ต่อมาค่ะเรามาดูแคนตาลูปครึ่งกิโลกันบ้างแคนตาลูปครึ่งกิโลกันบ้างนะคะในส่วนของแคนตาลูปนะคะเขาจะเรียกว่าฮามี่กวา ฮามี่กวานะคะก็คือแคนตาลูปค่ะครึ่งกิโลนะคะเราจะเรียกว่าอี้จิน อี้จินนะคะก็คือครึ่งกิโลทีนี้เราลองอ่านไปพร้อมๆกันค่ะก็คือ ฮามี่กวาอี้จิน ฮามี่กวา อี้จินนะคะก็คือแคนตาลูปครึ่งกิโลนั่นเองนะคะฮามี่กวาอี้จินก็คือแคนตาลูปครึ่งกิโลนั่นเองนะคะต่อมาค่ะเรามาดูมะม่วง1กิโลครึ่งกันบ้างมะม่วง1กิโลครึ่งนะคะเราจะเรียกว่าหมางกัวหมางกัวก็คือมะม่วงนะคะหมางกัวหมางกัวก็คือมะม่วงค่ะ三斤三斤นะคะก็คือ1กิโลครึ่ง1กิโลครึ่งนะคะทีนี้เราจะลองพูดว่ามะม่วง1กิโลครึ่งค่ะก็คือ芒果三斤芒果三斤นะคะก็คือมะม่วง1กิโลครึ่งนั่นเองทีนี้นะคะเราชื่อก็ต้องการที่จะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยนะคะราคาเท่าไหร่นะคะก็คืออีก้ง อีก้งนะคะแปลว่าทั้งหมดนะคะ多少钱多少钱นะคะก็คือทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นเงินเท่าไหร่นั่นเอง ทีนี้ค่ะเราจะลองค่อยๆอ่านประโยคนี้นะคะไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆนะคะ ตั้งแต่ที่ฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโลเลยนะคะ我要葡萄一斤我要葡萄一斤นะคะก็คือฉันต้องการองุ่นครึ่งกิโล ต่อไปค่ะแอปเปิ้ล1กิโลนะคะจะพูดว่า苹果苹果两斤苹果苹果两斤นะคะก็คือแอปเปิ้ล1กิโลนั่นเองนะคะทีนี้ต่อด้วยแคนตาลูปครึ่งกิโลค่ะแคนตาลูปครึ่งกิโลนะคะจะพูดว่าฮามี่กวา อี้จิน ฮามี่กวาอี้จินนะคะก็คือแคนตาลูปครึ่งกิโลนะคะ และมะม่วง1กิโลครึ่งนะคะมะม่วง1กิโลครึ่งนะเราจะพูดว่า芒果三斤芒果三斤นะคะก็คือมะม่วง1กิโลครึ่ง一共ทั้งหมดนะคะ多少钱多少钱ก็คือเป็นเงินอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ เรามาต่อค่ะ ทีนี้พ่อค้านะคะก็ต้องการที่จะบอกนะคะว่าทั้งหมดนะคะคิดเป็นเงินอยู่เท่าไหร่นะคะ พ่อค้าเนี่ยเหลาป่านเนี่ยนะคะก็จะสามารถพูดได้ว่าอีก้งอีก้งก็คือทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยราคานะคะ ราคาก็เป็นตัวเลขที่เราได้เคยเรียนไปนะคะ ในตอนที่2ได้เลยนะคะ สามารถเลือกเติมได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะตามท้ายด้วยนะคะ เงินบาทนะ หน่วยเงินบาทนะคะ ก็คือไถ่จู้ ไถ่จู้นะคะ สมมุติเราชื่อขอยกตัวอย่างนะ สมมติทั้งหมดเป็นเงินอยู่ 30 บาทนะคะ ก็คือ 30 เนี่ยเราจะเรียกว่า三十三十ใช่ไหมคะ ก็คือ 30 นะคะ ทีนี้ถ้าเราชื่อบอกว่า一共30泰铢一共30泰铢นะ ก็คือทั้งหมด 30 บาทนั่นเองนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเลขได้เลยนะคะ เนาะ เอาเป็นว่าประโยคในฟอร์มเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะ ก็คืออีก้งก็คือทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยตัวเลขที่เป็นจำนวนเงินนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหน่วยเงินบาทนะคะ ก็คือไถ่จู้ไถ่จู้นะคะ แล้วก็ส่วนตรงกลางเนี่ย เราสามารถที่จะเติมเป็นตัวเลขได้นะคะ อีกทีนึงค่ะเหลาป่านเนี่ยก็จะพูดว่าอีก้ง อีก้งนะคะ ก็คือทั้งหมด เสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยตัวเลขที่เป็นจำนวนเงินนะคะ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยไถ่จู้ไถ่จู้นะคะ ก็คือเงินบาทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูในส่วนของหน้านี้กันบ้างค่ะ ซึ่งหน้านี้นะคะก็เป็นการสนทนานะคะ ต่อรองราคาระหว่างลูกค้ากับพ่อค้านั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะในประโยคแรกนะที่เป็นสีขาวนะคะกู้เคอนะคะกู้เคอหรือว่าลูกค้านะคะ เขาก็ได้พูดว่า我买了这么多我买了这么多นะคะ我แปลว่าฉันนะคะ买了แปลว่าซื้อแล้วเนาะ这么多这么多นะคะ ก็คือเยอะขนาดนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆค่ะ我买了这么多我买了这么多นะคะ ก็คือฉันซื้อไปเยอะขนาดนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ可不可以可不可以便宜一点啊可不可以便宜一点啊นะคะ ก็คือลดราคาให้หน่อยได้ไหมนะคะ เอาละค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะ เดี๋ยวเราค่อยๆนะคะ ฝึกไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆค่ะ我买了这么多可不可以便宜一点啊อีกสักทีนะคะ我买了这么多可不可以便宜一点啊นะคะก็คือฉันซื้อไปเยอะขนาดนี้นะคะช่วยลดราคาให้หน่อยได้ไหมนั่นเองนะคะลองอีกสักรอบนะลองพูดตามเราคืออีกสักรอบหนึ่งอย่างช้าๆนะคะก็คือ我买了这么多可不可以便宜一点啊我买了这么多可不可以便宜一点啊นะคะก็คือฉันซื้อไปเยอะขนาดนี้แล้วนะช่วยลดราคาให้หน่อยจะได้ไหมนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของเหลาป่านกันบ้างนะคะเหลาป่านนะคะก็จะพูดกลับไปว่า不能再便宜了不能再便宜了นะคะก็คือลดไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะลดไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองพูดตามเหล่าชื่ออย่างช้าๆนะคะ不能再便宜了不能再便宜了นะคะก็คือลดไม่ได้แล้วนั่นเองนะต่อไปค่ะก็คือ已经很便宜了已经很便宜了นะคะก็คือนี่ก็ถูกสุดๆแล้วนั่นเองนะคะ已经很便宜了ก็คือนี่ก็ถูกสุดๆแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราลองมารวมนะลองพูดประโยคนี้ไปพร้อมๆกันอย่างช้าๆค่ะ不能再便宜了已经很便宜了อีกสักทีนะคะ不能再便宜了已经很便宜了นะคะก็คือลดไม่ได้แล้วนั่นเองนะก็คือตอนนี้ก็คือถูกสุดๆแล้วนั่นเองนะคะทีนี้กู้เคอนะคะหรือว่าลูกค้านะคะก็จะพูดว่า好吧好吧ก็คือโอเคก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะไปต่อนะคะในส่วนของที่พ่อค้าถามกันบ้างนะคะทีนี้พ่อค้านะคะก็ต้องการที่จะบอกว่างั้นฉันนะคะขอแถมมังคุดให้เธอดีไหมนะคะงั้นฉันขอแถมมังคุดให้เธอดีไหมนั่นเองนะคะก็จะพูดได้ว่า那我送你一点山竹吧那我送你一点山竹吧好吗นะคะ ก็คืองั้นฉันนะคะขอแถมมังคุดให้เธอดีไหมนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าน่าตรงนี้ก็คือแปลว่างั้น ถ้าอย่างนั้นนะคะ我送你ก็คือฉันจะมอบให้เธอนะ ก็คือ一点山竹一点山竹ก็คือ มังคุดสักนิดสักหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นคำว่า好吗นะคะ ก็คือดีไหมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านประโยคนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ那我送你一点山竹吧，好吗？那我送你一点山竹吧，好吗？งั้นฉันขอแถมมังคุดให้เธอดีไหมนั่นเองนะคะ ไปต่อในประโยคถัดไปค่ะ สำหรับประโยคถัดไปนะคะ กู้เคอหรือว่าลูกค้านะคะ ก็จะพูดว่า好啊好啊ก็คือโอเคได้เลยแบบนี้เป็นต้นนะคะ谢谢你啦谢谢你啦นะคะ ก็คือขอบคุณเธอนะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองพูดช้าๆพร้อมกันอีกสักรอบค่ะ好啊谢谢你啦好啊谢谢你啦นะคะ ก็คือโอเคได้เลยนะคะ ขอบคุณนะ แบบนี้ค่ะ และในประโยคสุดท้ายนะคะ เราก็จะ พูดนะในส่วนของพ่อค้าหรือว่าเหลาป่านนะคะ ก็คือสามารถพูดได้ว่า不客气不客气นะคะ ก็คือไม่ต้องเกรงใจนะนะคะ ก็คือ不客气นะคะ ก็คือ ไม่ต้องเกรงใจนะ这是你的水果这是你的水果นี่คือผลไม้ของเธอนะคะ这是นะคะ ก็คือนี่คือนะ ส่วน你的水果你的水果นะ ก็คือผลไม้ของเธอนั่นเองนะ这是你的水果นะคะ ก็คือนี่คือผลไม้ของเธอนะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะพูด ส่งท้ายนะคะว่า慢走นะคะ ก็คือค่อยๆไปนะนะคะ ส่วนใหญ่คนจีนนะ เวลาที่เราไปซื้ออะไรก็ตามแต่นะคะ พอเราซื้อเสร็จเนี่ย ประโยคสุดท้ายของเขาจะเป็นมั่นโจ๋นะคะ ก็คือค่อยๆไปนะ ก็คือแบบว่าเดินทางอย่างปลอดภัยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองอ่านประโยคนี้พร้อมกันค่ะ不客气这是你的水果慢走啊不客气这是你的水果慢走啊นะคะ ก็คือ ไม่ต้องเกรงใจนะ นี่คือผลไม้ของเธอนะคะ ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเดินทางไป แปลว่าเดินทางอย่างระมัดระวังกันแล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นส่วนในเรื่องของผลไม้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการบอกราคานะคะ การติดต่อซื้อขายอย่างง่ายๆเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อรองราคาด้วยนะคะ หวังว่านะคะคุณผู้ชมจะสามารถกลับไปทบทวนได้อยู่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับช่วงต่อไปนะคะ เราก็จะกลับมาเจอกันนะในส่วนของแบบฝึกหัดค่ะ